ครับผมนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะอ่าเมื่อนี้แม่สมพร มาเลี้ยง
สุกี้ครับสุกี้
ข้าวน้ำซ้ำปลาให้ปู่คือเราเด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้ นะครับเนาะมาขอพร ปู่นะครับเนาะเอา เดี๋ยว มาเบิ่งบรรยากาศไปกันครับ เดี๋ยวแอดมินจะพา ไปเบิ่ง น้ำกัน นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ กลับไปเบิ่งบรรยากาศ งวดที่ผ่านมานะให้ขาย จะขายก๋วยเตี๋ยว นะครับแล้วก็ให้ ใส่ลูกชิ้นสามลูกนะครับเนาะคาดว่า อยากแปลยากอะ ซื้อเอาเก้าศูนย์นะครับพี่น้องเด้อ เอาสำหรับมื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศนำกันว่า สิเป็นจังไดนะครับเนาะ สิเป็นจังไดนะครับ
รักที่ว่าจังไหน
ลัดคิวเอาเงิน
เอาเองแล้วเองนั่งสมพรที่รักที่ที่ต้องว่าจังได้พอท่าน
โอ้ยโต
ว่าก็จ่อปันไหนก็เอาว่าได้ว่าขี่ราขี่เลย
อื ม
ลูกชื่นเช้าลูกตีว่าเป็นกตีเก้าศูนย์ถ้าเพราะว่า
นอนกับว่ารับดอกพ่ออยากเอาเสือกผูกคอตายแบบพ่อว่าแหละเจ็บใจไหลาย
ก็ตายว่าท่านใดดอกกรรมว่าท่านเหมือ
บาปบ่ท่านเนาะ
แล้วเฝ้าอยากตายกับกรรมว่าท่านเหมืออีนั่งสมพร
โอ้ ยมันเสียดายเลขนะพ่อนอนกับบ่ได้โอ้ยมันเป็นอีหยังมันจังบ่เอาไปซื้อ
คิดใจเสียดายให้ยังไงพ่อถามแล้วเขาว่าท่านเช่าออกนี่ วันที่หนึ่งเขาก็ยังจะออกอีกด้วย
มันเสียดายเลขแต่พอมันเห็นอยู่มันบ่เอาไปซื้อนั่นน่ะ
ที่เอาไหมว่าพ่อที่ให้
เอาโอ้เป็นหยังจะบ่เอา
เอาว่าพ่อถามว่าเอาหรือว่าเอา
เอาเอาพอเอา
ขั้นเอาก็ว่าเอาขั้นว่าเอาก็จะมาถามมาตุ้ม
โอ้ ยบ่เอาจังไหน
ขี้ข้านตอบว่า แปลให้แล้วว่ากันนั้นว่าเอา
แปล
จักเสียเฮ็ดทางไหนลูก
พอแปลไม่เนี่ย
ว้าวก็คือไปกาวน้ำบักผ้ามักกินจักบาท
<laughs> ไม่ได้กินอีกแล้วยังลืมอีกแล้ว
ไม่แต่แล้วลืมลืมอันไหน
อ้าวพอ
แต่น้ำบักผ้ากันลืม
พระสังกัจจายนะมันแมนบอที่ลูกจะเอามาให้คือลืมเอามาอีกล่ะ
มันเป็นจังทางไหนอีนั่งสมพร
โอ้
ร้องหน้าร้องหลัง เงินอยู่ในกระเป๋าเจ้าของไปหลังลืมมันสิเป็นจังไร
หลง
จังเราสิเรื่องชื่อเจ้าของ
หลงไปเบิดละพอเจ้าของกดมากดมาของเพิ่นวัดแยกมาแล้วมั่วตัวกัน บัดเงินสุพรจะไปใส่เบิดบัดนี้ เออ
เมื่ออีนั่งสมพรไทย ไทยต้นไปก่อนตีอืม
ใส่ต้นไปก่อนสิ
อืม
มันขาดเหลือจังไดลูกบ่ยักยอกดอกเด้อพออยู่ในหันล่ะ
อ๋อยักหยอกพอว่าได้ดอก พอได้เอาเท่านั้น
มันหลงซื่อ
เออ
เออลงกับลงมาได้ดอกพอให้จำให้คือเก่า ว่าคักว่าแน่นะ
บาทสองบาทก็จะไรเด้อปูเด้อ
พยาร่าว่าถึงหลงอยู่นี่ว่าฉันเห็นจังไดก็หลงมาได้ละจ้ะหลงได้จังไดพอจำดีขึ้น
ๆพ่อพ่อจำดีสิ
เออบ่อ่านคือพอยังโหจากเรา มาไหมไม่มาเด้อไม่มาดีดหูนะว่าว่า
<laughs> ไม่มาดีดหูนะว่าสันว่าโอ้
ผู้รังคนถือดีดหูได้
โอ้
ผู้รังคนถือดีดหูเก็บหูไหนให้จังไดกับว่าเช่า ไม่คือเออไม่คืนขันให้ได้เท่าว่าฉัน
อืม
พอดีเว่าเท่านั้นอ่ะหูผัดเช่าว่าฉัน
อืม
พอเฮ็ดให้คอยมันนี่
เก็บค่อยๆสิ
ว่าอะไรเฮ็ด บายบายเลยคืออะไร
พอ ก็ลูกยังอาจจะเหลืออยู่นิดหน่อยแต่อยู่ในธนาคารเบิกมาบ่เหมือนจะเก็บแปดร้อยเนี่ย
เออว่าอะไรว่าดอกเขานั่งกับเป็นข้าน้ำมันค่ะอืมเพราะไปหนักดอก
อ่า ค่าน้ำมันเขา
บ่เอาทุกกี้ทุกกี้มานั่นดอก บักกิ้งเราด้วยกันเดี๋ยวหาบาทก็เอาสิพ่อว่า
<laughs>
แต่ว่าบานั่นดอก ว่าหนังก็ได้ ว่าใจดำบานั่นดอก ให้ค่าน้ำมันเด้อ
สาธุสาธุ
แต่ค่าน้ำมันเด้อดอก
พอ สวัยน้อยลูกมักหลีตนสวัยน้อยแต่มาคือสมพรแท้มายามใดสวยไปทุกมือตายคือมาหลีตนแท้
ถวายน้ำไหนกับถวาย
โอ้ยตาย
ค่าน้ำมันกับว่าไรจักจะอีนั่งสมพรกับอีนั่งสิชื่อว่าถงหนังเขานั่งน่ะ ว่าทางว่าไงเขียนใครมาได้กับว่าได้
เออ
ว่าถมคือว่าถมพ่อ
พอเขาโทรมาเบิดบ้านเบิดเมืองเจ้าได้จักล้านว่าสั่นว่าโอ้ยอย่าโทรมาถามหลายเถอะพี่น้องเอ้
เออ
คือมาบอกเขา
ยบ่ได้จักบาท
คือมาบอกเขาว่าได้ด้านนึงอันนั่งเดือเฮียนนั่นน่ะ ได้ได้บักด้านเท่าๆนั่น
โอ้ยตายโอ้ยลาดลาดเท่าๆก็สิมาน้ำเด้ผัดว่าคิดไปคิดมาโอ้กูใกล้จะดีขึ้นแล้วนั่งรถไปรถมากูเลยสิปวดอีกกูบ่ไปดอกว่าสั่นว่า
บอกเขาใส่ตู้ เออก็ตั้งค่ะ
เออสิมาน้ำอยู่
จะมาพอ มาว่าพอกะหายคือเก่านั่นน่ะอืม
อืม
หันมาว่าก็คือน้ำพอเอออยากมาคุยกับอีพอนั่นน่ะ มาวิ่งงวดบ้านงวดรถอีกล่ะอีนั่งสมพรแต่มันหนักมันช้า
สารปีละพ่อเอ้ยตัดดอกเขาบันนั้นเนี่ยตัดดอกเขาพร้อม
จักที่เอาน้ำให้เขาก็เอาเงินก็ให้เขาให้ได้ก็ได้เอาเอาเงินให้
เอาเงินอยู่ใส่ละพ่อ
เอามันว่าอึดเอาดิเงิน
เออ
ขั้นที่เอา
พ่อก็ให้ซะ
มันว่าอยากว่าท่าอะไรไม่ได้อีนั่งสมพรว่าอยากได้คือคือพอได้ว่าหาย
ว้า คือว่าจังสันว่าพ่ออยากได้
ให้มันได้ว่าเอามันว่าหวังเสียเอง
ครับ
ให้จังได้ก็ว่าเอาถ้าไงใช้พอถึง
แม่ พอมันเป็นแบบเสียเอกอ่ะแหละให้จังไดก็บ่อยากได้
อักเอา
<laughs> ไปกุมอยู่ผู้เดียวน่ะแหล้
ว่าโตคักหลายเนาะ
ว จ้ะ
ที่ผ้ามาแน่บอกเสียเองว่า กูอักเอาคักคักออกมากูจะสีใหญ่ให้คนเบิ่งว่า พอดีว่าออกเก็บใช้กระชอบไปเผาจะของ สะใจไหมว่าทานว่า
เออ
สะใจไหม คืออีนั่งสมพร เอาแคนแคนละท้องท้องมันจังว่าได้กลับว่าทางนี้ มันว่าได้มันว่าไป เมื่อถึงว่าต้องหัวไปแล้วก่อนถึงเมียหายความน้ำมันเมียได้พอว่าจ้ะ อีนั่งสมพรอืม เอ้าพ่อกัดหายอยู่กับข้าวน้ำมันเลย สิมีเงินเติมมาเนาะน้ำมันรถอีนั่งสมพรบ่ไหวว่า เอาคักคักรถดิ
แล้วแต่พ่อสิกรุณาแล้ว
ที่เอาว่าถามเลย
เอา พอคือว่าจังสั่นถามอีก
คันว่าเอากับว่าให้ดิ
เอาพอเอา
กระตอบว่าเอาแล้วไหมแล้วไปขึ้นเอาหลังแล้วไปฝันไหน แพงฝันว่าดีอยู่ที่พอ
ฝันบ่ดีเลยฝันเห็นเฒ่าแก่อีกแล้วพอโอ้
นั่นว่าอีกแล้ว
ย เฮ็ดจังไดเฒ่าแก่
ถ้าตามเขาแก่ต้องอ่านแล้วถ้าเขาสิเป็นพวก แต่ของก็เอาของแต่ของอธิษฐานติดเอาสิเติมน้ำมันให้จักเก้าสิบเจ็ดเจ็ดสิบเก้าบาทนึงดักอืม
อืม
ได้หลายอยู่ดักอืม
เก้าสิบเจ็ดสิบเก้า
ไปกลับได้ที่ล่ะ
ไป
ไปกลับได้ที่ล่ะ
ไปกลับได้อยู่ติพ่อ
เออได้ได้ไปขาเขานะอืม ทางกับว่าไกลว่าไกลพ่อไปพ่อมาอยู่หรอก
เติมเติมเก้าสิบเจ็ดหรือเจ็ดสิบเก้าแล้วพ่ออยากเติมทางเดียว
การยังว่าแล้วจะสิเติม
เอาอีกแล้ว
เออเติมแล้วก็กลับไปกลับมาก็ได้เพราะก็ยังว่าอยู่มันเต็มถังอยู่เลยเก้าสิบเอ็ดบาทก็ได้
อืม
คือที่เรื่องอีกชาวบ้าน
ก็ย้อนเก้าสิบเจ็ดนี่ละพ่อเติมเต็มถังตั้งแต่งวดที่แล้วพุ่นละ
นั่นละ
เก้าศูนย์บ่เอาแม่มันละเอาแต่เก้าสิบเจ็ดนี่ละวะ
เออน้ำมันที่ออกก็ไปเปลี่ยนใหม่อีกข้าสั่งเอา มันก็ถึงหน้าอีกคือเก่า ได้เอาไปหลายมันถึงเริ่ม
จ้ะ
รู้จักวะ
จ้ะ
พอที่ได้เฮ็ดป้ายมาถวายเราดีก็สั่ง ป้ายหน้าบ้านอีนั่งว่า ห้าเอ็ดศูนย์ได้อยู่นี่ท่านอยู่นี่
ทันอยู่ติพ่อ
เขาไปช่างป้ายมาแล้วที่ได้เริ่มไม่เกินสองวัน
ห้าเจ็ดศูนย์อีกแล้ว
ไม่เกินสองวัน ไม่เกินสองวันเอ้าคือมันคือว่าจังที่มันก็คือว่าจังที่ตัวว่าเสียให้จังไหน
ห้าเจ็ดศูนย์อีกแล้ว
ว่าเลขที่เขาเท่านี้สิไปเปลี่ยนได้จังไหน ห้าเจ็ดศูนย์ก็สิไปเปลี่ยนศูนย์เจ็ดห้าได้จังไหน
ศูนย์เจ็ดห้าห้าเจ็ดศูนย์
เอ้ามันก็เท่านี้วัน
ออกบ่อยหลายกินบ่ถือเนาะพอเนาะโอ้ย
ผู้ชื่อระดับปึกไร
ขายมันถิ่มซะพอเอาตัวใดถิ่มดีงวดนี้
มันถีว่าได้ดอกมันถีว่าได้ดอก บ้านข้ามบ้านคุ้นที่ไปทีมจังน้อยบ้านเลขที่เขาคักคัก
ถ้าสั้นก็เอาศูนย์ถิ่มซะเนาะพอมันบ่มีค่าเนาะ
อืม ไม่หลายป่านนังไปนังถือว่ามีค่า คันว่าไม่ถูนมันสิได้ไปเก็บสิอืม
โอ
มันก็ไป้เก็บชื่อๆฉันว่าเขาขายอยู่ไปเก็บชื่อๆอืม ต่อใจศูนย์แล้วมันก็จังสิไปเก็บชื่อฉันว่า
เออ
ที่ได้จังอีนั่งของพ่อ ไปชื่อตัวเดียวจะชื่อเป็นเยอะว่าว่ามันแบบเนี้ยกลัว
ซื้อว่าเป็นหรอกพ่อ
ชื่อตัวเดียวไม่เงินชื่อน้ำเขาวะอืมมันว่าได้ดิ
โอ้เขาซื้อตัวเดียวแต่พอ
เลขแล่นนี่พ่อ
เขาได้ตัวเดียวแต่ว่ามันว่าได้หลายอืม มันต้องเอาศูนย์ใจมันต้องถึงได้หลายแบบเนี้ยกลัว
อืม ไอเอาไว้มองเก้าอีกแต่พอเจ็ดศูนย์
เอาไว้บ่
แล้วแต่ที่เอาไว้วางเก้าวางไม้วาง แล้วแต่ใจผสมอืมได้คือเขา
แล้วแต่ใจผสม
อืม
ค่าน้ำมันนี่เติมมื้ออื่นได้บ่ปู่
ค่าหนาว่าเติมมืออื่นว่าได้
โอ้บ่ได้
ว่าได้หรอกไปเติมที่เหรียญคุณละ
เติมสิ้นเดือน
อืม ให้อีนั่งสองพ่อไปเติมที่เหรียญตรงนี้
จ้าปู่
เจ็ดศูนย์
จ้าปู่
อืมมื้ออื่น
กลับไปกลับมาอยู่นี่อีนั่งสองพ่อก็ได้
จะได้
จะได้กลับมาคือเก่านั่น
จะได้กลับมาอีกติพอเนี่ย
เติมเต็มถังไปกลับมาคือเก่า
แต่กลับมา
แต่กลับมา
ที่เหรียญได้กลับมาหาพ่อคือเก่า
ค่ะ
ว่ากลับมามันกลับว่าได้แท้อืม
บ่มีบ่มีเงินเติมบ่ยากหรอกเพราะว่าเดี๋ยวนี้ เอฟ ซี หลายเพิ่นเติมให้เติมจนล้นเดี๋ยวนี้
เออคักแน่นะ เขาจ้างมาฉันได้ว่าว่า เออมาคักมาแน่
โอ้
เขา
เขาจ้างมาฉันได้คุณ
เขาฮัลโหลเติมน้ำมันช่วยว่าสั่นว่า
อ
แม่สมพืรไปเลยว่าสั่นเขาบอก
ม
อืม
อืมบ่ได้มาหาปูได้ไปเลยว่าสั่นว่า
คักแน่เจ้าดอกประทานคักแน่ดอกอีนั่งสองพ่อ
โอ้ยบ่ต้องเฮ็ดเวียกนั่งจับขี้ดินเล่นแบบพ่อว่านั่นล่ะ
อืม ว่าต้องเทศก๋วยเตี๋ยวเขาว่าต้องขายขายว่าไรดอกขายกับว่าแคบดอกเรื่องใช้ของซื้อรถให้เขาอืมคิดน้ำเลขหลายว่า
คิดน้ำเลขหลาย
ว่าจะขายได้ ขายก๋วยเตี๋ยว
สิเฮ็ดเองล่ะพอใจว่าตั้งอยู่ซื่อๆอีหลีติ
อืม กันยังว่านั่งอยู่ชื่อๆจังเสีย
นั่งอยู่
นั่งเบิ้งเขา
รอเวลา
ซื่อๆ รอนั่งรอเวลาติพอ
ถึงเวลาก็มาเอง
อืม
เอาเท่านั้นละเอาเท่านั้นละกันอืม
จ้าพอ
แล้วเอาหลายต่อหลายมันคือได้หลายเอาเท่านั้นแล้วลูกเด้อ
จ้าจ้า
ครับ
เอาให้ไม่ชอบไม่รักไม่ชอบไม่หวานชอบกูทุกคนเด้อใช้บุญเขา
ครับสา
เออเอาได้รับบุญกุศลทุกผู้ทุกคนมาลูกแล้วหาเจ้าเด็กไม่แห้งเยอะเด็กไม่แห้ง
ธุ ครับ สาธุสาธุ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแม่สมพรค่ะ
เจ็ดสิบหก
ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเมื่อนี้มา
มาเปิดตัวลบรถ
บ้านแม่ผู้หอมนะครับเด้อตามนั้นครับผมเนาะขอเวลาจักหน่อยพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าก็คือเสียงหวน
โอ้เป็นไผเสียงวันนี่มาให้
เสียงหวนนะครับ เป็นผู้ขับรถพาแม่คู่ไป ธุระ
โอ้
ต่างๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด
ค่ะ
อ่า คิดบ่ถึงเนาะครับเนาะคิดคิดฮอดเพิ่นเนี่ยเด้อเพราะว่า
ค่ะ อาจจะลืมไป
ผู้นี้เป็นผู้พาแม่ครูไปธุระต่างๆ ไปอัดห้องเสียง ไปทำบุญต่างๆเนาะครับเนาะ
ทำบุญ
อ่า ขั้นบ่มีแห้งอัดฉีดเนี่ยก็
เออขั้นเหล็กมาแลน
คันเร่งก็บ่อยากแล่นไปไหนเด้ ตาก็บ่สว่าง
เอาตามภาษาวางมาเอง
ความปลอดภัยต่างๆอยู่กับอ่า
โอ
โซเฟอร์เพิ่นนะครับเด้อ
้ โอ้
อ่าก็มีสายบุญเพิ่น
ค่ะ
ฝาก
ทางช่องมา
อ่าทางช่องมาก็เลยมานำมอบให้อ่าเสียงวันนะครับเด้อ
อ่าสำหรับแม่นาคน้อยกับนาคใหญ่ในแอดมินมอบไปแล้วเด้อที่นี่แล้วคนขับรถเดี๋ยวแอดมินจะให้มาเอง
ครับผม ครับผม
ให้แขกวัน
ก็คือนี่นะครับก็เจ้าฝากมา
ค่ะ
นะครับเนาะเอาครับผม
เอฟซีเฮาล่ะค่ะ
ครับครับขอบคุณขอบคุณนาเด้อครับเออขอให้โชคกัน
โอเคครับผม อ่าครับผมพ่อได้กิน
มีโชคมีลาภสาธุ
พ่อได้เหยียบคันเร่งบ่
พ่อได้เหยียบคันเร่ง
ครับ
อ๋อ
พ่อได้อ่าซื้อขนมนมเนย
อ๋อกลางทาง
กินกินไปน้ำทางว่าซะเด้ออืม
กาแฟ
ครับก็ได้ซื้อยาสู้กำลังกิน
เออ
ขอบคุณหลายๆครับ
เอ่อแนวทางนี่มีไปหนอเหรอ
ค่ะ เออทันมา
เลขสูตรเลขลับเฮา
ท่านเดี๋ยว
ยังพันได้เฮ็ดครับยังพันได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดเนาะ
ยังพันท่านมีเวลา
เออ
เพราะว่าเอฟ
เฮ็ดอยู่ครับ
ซี บอกให้ตามดิสำหรับเลขสูตรเพิ่น
เออเดี๋ยวเราค่อย
เอ่อยังรอติดตามไปเนาะครับเนาะ
อ่าก็ใครเหยียบคันเร่งอยู่มาเอง
รอติดตามไปน้ำบันนะครับเนาะอืมสำหรับอ่า
ค่ายากอยู่
เชียงเงิน
แนวทางเอ่อเสียงวันเพิ่นก็เดี๋ยวรอติดตามสำหรับเลขสูตรเพิ่น
อ่า เป็นกับแบ่งปันคือเก่าแหละค่ะ
เอ่อสูตรสี่ตัวเนาะสี่คู่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่ารอติดตามไปน้ำกันนะครับเนาะเอาแอดมินเอามาให้ฮอดมือเด้อพี่น้องเด้อเสียงเอ่อครับผมเสียงวันเพิ่นก็
ได้รับแล้วล่ะครับได้รับแล้ว ขอบคุณหลายๆที่ยัง
ฝากขอบบุญขอบคุณเนาะครับเนาะตามนั้นครับผม อืม
เห็น
เพราะว่าผู้นี้
มีมีประโยชน์อยู่นะ
<laughs> ผู้นี้ก็คือผู้พาเนี่ยผู้ไปธุระต่างๆนะครับ เด้อ
ค่ะ
อ่าก็ฝากน้ำแน่นะครับเนาะเอาตามนั้นครับผม
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะเชียงเงิน
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับ